นะฮะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยข่าวสุดท้ายในวันนี้ของเราเราพาไปดูกันที่เกาหลีเหนือกันสักหน่อยเป็นประเด็นกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม หลังจากที่ทางเกาหลีเหนือเนี่ยได้มีการเปิดตัวอพาร์ตเมนต์ใหม่ที่เรียกได้ว่าสูงมากนะฮะ มีประเด็นขึ้นมาอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้กัน 15 เมษายนนะฮะมีการเปิดตัวอพาร์ตเมนต์ใหม่สูง 80 ชั้นในกรุงเปียงยางเมืองหลวงของเกาหลีเหนือ แต่ว่าทางผู้แปรพักตร์แล้วก็ชาวเกาหลีเหนือคนอื่นๆเนี่ยกล่าวว่ามีลิฟต์ก็ใช้ไม่ได้ รวมถึงไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปาก็ไม่ดี แล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของฝีมือการผลิตด้วย นี่ก็บ่งบอกให้เห็นเลยนะว่าในอดีตเนี่ยก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ต้องการที่จะอาศัยอยู่ใกล้ยอดของโครงสร้างดังกล่าว พวกเขาเนี่ยนะฮะก็คือได้อธิบายว่ายิ่งสูงเนี่ยนะทั้งน้ำทั้งไฟฟ้าเนี่ยมันก็ ไปไม่ค่อยถึงนะฮะเนื่องจากว่าแรงดันน้ำก็ต่ำอะไรอย่างนี้นะฮะแถมลิฟต์ก็ใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างนะฮะก็คือไปที่สูงๆเนี่ยก็คงต้องเดินขึ้นบันไดอย่างเดียวเนี่ยนะดังนั้นแล้วเนี่ย จะสังเกตได้ว่าห้องบนๆเนี่ยนะฮะตามที่เขาพูดเนี่ยห้องบนๆเนี่ยก็จะดูเป็นห้องที่ ไร้ซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นแล้วห้องบนๆเนี่ยนะฮะก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะถูกเหมาะกับคนที่ จนนะฮะในเกาหลีเหนือนั่นเอง ในส่วนของคนรวยของเกาหลีเหนือเขาจะมักอาศัยอยู่กันที่ชั้นล่างๆนะยิ่งล่างได้ยิ่งดีเลย เนื่องจากว่าระบบต่างๆค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพทั้งแรงดันน้ำก็โอเคนะฮะไฟฟ้าก็มีลิฟต์ก็ถ้าลิฟต์พังก็เดินขึ้นนะก็ไม่กี่ชั้นอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าอยู่ชั้นล่างๆนั่นเองนะฮะดังนั้นแล้วคนรวยส่วนใหญ่มักจะอยู่ชั้นล่างๆนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากการเปิดตัวอพาร์ตเมนต์ใหม่นะฮะที่เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของที่อยู่อาศัยของประชาชนแล้วนะฮะแต่ว่าก็กลายเป็นประเด็นกันขึ้นมานะว่า ใช้ไม่ได้จริงนะฮะยิ่งสูงเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์เลย ยิ่งสูงน้ำก็ไม่มีไฟฟ้าก็ใช้ไม่ได้ลิฟต์ก็ เดี๋ยวใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างเนี่ยนะฮะก็คือสิ่งที่ทางผู้แปรพักตร์แล้วก็ ชาวเกาหลีเหนือคนอื่นเขาได้กล่าวเอาไว้อย่างเงี้ยนะฮะก็คือ กล่าวโจมตีเลยนะว่าตึก 80 ชั้นนี่ก็คงไม่น่ารอดเหมือนกันแถมยังกังวลเรื่องของฝีมือการผลิตด้วยนะว่าตึกจะถล่มหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะโอ้โหฟังดูแล้วไม่มีอะไรดีเลยนะฮะสำหรับ อพาร์ตเมนต์ใหม่ตัวนี้นะฮะโดนโจมตีไปเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยนอกจากนี้แล้วนะฮะทางคิมจองอึนนะฮะก็ได้มอบนะฮะห้องพักสุดหรูนะฮะให้แก่ผู้ประกาศสาวคนดังด้วยนะสาวหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูหน้าคนนี้กันเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะฮะจะต้องอ๋อกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะฮะก็คือ รีชุนฮีนะฮะผู้ที่มีฉายาว่า Pink Lady นะฮะผู้ประกาศสาวคนดังเลยทีเดียวนะฮะ คือทางคิมจองอึนเนี่ยนะฮะก็ได้มอบห้องพักสุดหรูนะที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะฮะให้แก่ผู้ประกาศคนดังของเกาหลีเหนือนะฮะรีชุนฮีนั่นเอง เพื่อเป็นการตอบแทนที่คอยช่วยเหลือประเทศมาโดยตลอดนะฮะถ้าถามว่ารีชุนฮีทำอะไร นะฮะ เธอคนนี้เนี่ยอ่านข่าวมามากกว่า 50 ปีแล้ว ปัจจุบันเธอมีอายุ 79 ปีนะฮะ โดยการอ่านข่าวของเธอนั้นก็จะมีการใส่อารมณ์เข้าไปด้วยนะฮะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของเธอ โดยการรายงานของเธอทุกครั้งนั้นนะฮะ เธอจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเธอเลยนั่นก็คือการที่จะใส่ชุดชมพูนั่นเอง จึงเป็นที่มาของฉายา Pink Lady นั่นเองนะฮะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ที่นี่นะฮะคนซ้ายของคิมจองอึนเนี่ยนะฮะที่เป็นกระโปรงสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะแล้วก็ชุดสีชมพูนะฮะเป็นชุดพื้นเมืองของเกาหลีเหนือ ก็เลยเป็นที่มาของฉายา Pink Lady นั่นเองนะฮะแถมนอกจากนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยนะฮะว่าลีลาการอ่านข่าวของเธอนี่ก็ใส่อารมณ์เข้าไปด้วยนะฮะคือ รายงานทุกข่าวสำคัญจริงๆนะฮะสำหรับเกาหลีเหนือนะฮะทั้งเรื่องของ ประกาศความสำเร็จการทดสอบอาวุธหรือความคืบหน้าทางเทคโนโลยีอะไรต่างๆ คือเธอคนนี้ก็จะคอยรายงานข่าวสำคัญของประเทศนะฮะ หรือแม้กระทั่งการเสียชีวิตของผู้นำคนก่อนคิมจองอิลผู้เป็นบิดาของคิมจองอึนด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันสักหน่อยนะว่า ลีลาการอ่านข่าวของเธอเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเริ่มจากชุดสีชมพูที่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนั่นเอง
미 합중국 대통령은 이에 리에를 표시하면서 조미 사이에 선의의 대화가 진행되는 동안 조선 측이 도발로 간주하는 미국 남조선 합동군사연습을 중지하며 조선민주주의인민공화국에 대한 안전담보를 제공하고 대화와 협상을 통한 관계 개선이 진척되는 데 따라 대조선 제재를 해제할 수 있다는 의향을 표명했습니다.
นี่นะฮะก็คือตัวอย่างนะฮะของการอ่านข่าวของเขานะฮะที่ใส่ชุดชมพูเลยทีเดียวนะฮะเป็น Pink Lady สมชื่อทีนี้เราไปดูกันอีกข่าวหนึ่งนะฮะก็คือที่ Pink Lady คนนี้นะฮะรีชุนฮีเขาก็ได้อ่านข่าวการเสียชีวิตของ ผู้นำคนก่อนนะฮะคิมจองอิลด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันสักหน่อย
현지 지도의 길에서 급병으로 서거하셨다는 것을 가장 비통한 심정으로 알립니다. 너무도 갑자기, 너무도 애석하게 우리 곁을 떠나신 현지 지도의 길에서.
นะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นลีลาการอ่านข่าวของเธอนะใส่อารมณ์เข้าไปอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเธอเช่นกันนะฮะนี่ก็คือ เรื่องของรีชุนฮีนะผู้ประกาศสาวคนดังสาวหรือเปล่าไม่รู้แล้วนะฮะตอนนี้อายุ 79 ปีนะฮะ ตอนนี้ก็ได้รับห้องพักสุดหรูไปนั่นเองนะฮะก็เป็นการตอบแทนที่คอยช่วยเหลือประเทศมาโดยตลอดนะฮะเธอก็รายงานข่าวสำคัญสำคัญของเกาหลีเหนือทุกครั้งนั่นแหละนะฮะทีนี้เนี่ย นอกจากเรื่องของอพาร์ตเมนต์แล้วนะ นอกจากนี้วันที่ 17 เมษายนได้มีข่าวว่าคิมจองอึนนะฮะผู้นำเกาหลีเหนือได้เข้าร่วมสังเกตการณ์การทดสอบอาวุธตัวใหม่ด้วย ที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของอาวุธนิวเคลียร์ด้วยนะฮะนี่ก็ มาอัปเดตกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับเช้าวันนี้นะฮะนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลีเหนือแต่ยังไม่จบครับคุณผู้ชม นอกจาก วันนี้นะฮะเกาหลีเหนือคือ